โอเคครับวันนี้เราจะไปผาสละโสดผาสละโสดนะครับ ก็คือทีมงานครับเริ่มมาแล้วครับ โอเคครับเรามาถึงผาสละโสดครับวันนี้มาแบบเงาๆครับตามสไตล์คนโสดครับ
คนโสดลูกติด
<laughs>
เมียสอง
คนโสดแบบมีพันธะ
คนโสดลูกติดเมียสอง
ครับมาผาสละโสดต้องโสดครับเดี๋ยวลงไปก็ไม่โสดแล้วครับ
งานมาหรอ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปั่นจบนะครับ มาอยู่ที่ปั๊มบางจากอินทนินครับ วันนี้อากาศดีมากครับก็ รู้สึกเสียดายครับขอบคุณที่ไม่ได้มาปั่นครับฝนไม่มีครับ แต่ว่า โดนโคลนนิดหน่อย สรุปทริปนี้สุดยอดครับ สนุกมาก เจอกัน stage หน้า จะไปไหน รอชมครับ
Channel ได้เนี่ยอยู่ channel ได้
Newlito
Newlito
Newlito กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกด
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ